อัปเดตสถานการณ์ของมาร์คเกฮีกันหน่อยครับ ก็อย่างที่รู้รู้กันดีว่าลิเวอร์พูลเล็ง มาร์คเกฮีเป็นตัวเลือก top list นะครับ อันดับหนึ่ง แล้วก็ต้องการเสริมทัพมาแทนจาเรลคอนซ่าที่เพิ่งย้ายไปห้างยาไบเยอร์เลเวอร์คูเซนเมื่อวานนี้เปิดตัวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยมาร์คเกฮีเหลือสัญญา จะเข้าปีสุดท้ายกับคริสตัลพาเลซนะครับ ก็คริสตัลพาเลซเนี่ย ตั้งค่าตัวตอนแรกของมาร์คเกฮีไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งตอนนี้สัญญาจะเหลือปีสุดท้ายแล้ว แล้วก็มาร์คเกฮีเนี่ย นะครับ แจ้งกับทางสโมสรแล้วว่าจะไม่ต่อสัญญากับต้นสังกัด นะครับ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้ลิเวอร์พูล มีโอกาสที่จะคว้ามาร์คเกฮีด้วยค่าตัวที่ อาจจะถูกลงมาหน่อย อาจจะประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์นะไม่เกินนี้แน่นอนลิเวอร์พูลไม่ยอมจ่ายเกิน สี่สิบ ล้านปอนด์แน่นอนครับสำหรับมาร์คเกฮีแล้วก็นักเตะที่เหลือ สัญญาปีสุดท้าย ถ้าไม่ได้ก็รอเซ็นฟรีนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น นะครับ ก็จากที่รายงานไปเดฟโอซีคอปได้ออกมารายงานแล้วก็ทางด้านของ สื่อต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่อลิเวอร์พูลเอ็กโคก็รายงานว่า ตัวมาร์คเกฮีเนี่ยได้บรรลุข้อตกลงกับทาง ลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับบรรลุสัญญาส่วนตัวนะไม่เกี่ยวกับสโมสรสโมสรเนี่ยยังเจรจากันไม่ได้ยังหาราคาที่มันลงตัวแล้วก็ แฟร์กับทั้งสองฝ่ายไม่ได้นะครับยังยังนะซึ่งอย่างที่รู้กันว่าการเจรจาตกลงกับนักเตะเนี่ยมันตกลงได้จบดีลแล้วแต่ว่า อย่าง เคอร์เคสฟอเรียนเวียตเนี่ย เจรจาส่วนตัวกับนักเตะปิดไปนานแล้วแต่ก็ต้องรอเป็นเดือนเหมือนกันนะครับผมไม่รู้ว่า ลิเวอร์พูลกับมาร์คเกฮีเนี่ยจะรอ สโมสรคุยกันจบ ในวันไหนนะครับผมตอบไม่ได้จริงๆว่ามาร์คเกฮีเนี่ยคริสตัลพาเลซกับลิเวอร์พูลเนี่ย จะจบการเจรจากันตอนไหนแต่ว่า ลิเวอร์พูลกับตัวส่วนตัวตัวมาร์คเกฮีนะ คุยจบกันไปแล้วนะครับแต่ว่าต้องรอสโมสร ดีลเรื่องสัญญารายละเอียดนะครับโบนัส add-on นะต่างๆนานาที่จะต้อง เอ่อ ตั้งนะครับตั้งแล้วก็เจรจากัน ในสัญญาที่จะซื้อขายนะครับต้องรอ รอเหมือนฟลอเรนเวียตอะเป็นเดือนอะเดือนสองเดือนอะนะครับของดีลฟลอเรนเวียตเนี่ย ก็ต้องรอกันต่อไปอีกนิดนึงนะอดใจรอหน่อย ถ้าอยากได้มาร์เกฮี แต่ผมก็เฉยๆนะสำหรับดิวมาร์เกฮี นะครับ ส่วนตัวอยากได้จอเรลฮาโต้มากกว่านะ แต่ถ้าได้มาในโควต้า homegrown สี่สิบ ล้าน ไม่เกิน สี่สิบ ล้านปอนด์แล้วเป็นนักเตะอังกฤษด้วย มันก็มันก็ไม่ได้แย่นะครับสำหรับดิวมาร์เกฮีนะครับ ก็รอดูกันต่อไปว่าดิวมาร์เกฮีจะจบที่วันไหน เจรจากับนักเตะเนี่ยจบแล้ว แต่ว่ารอสโมสรเจรจากันหาข้ออสรุปนะครับ ในการ เจรจาสัญญาค่าตัวโบนัส add-on อะไรต่างๆ นานานะรอ เดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังอีกทีหนึ่ง แต่ว่าตอนนี้ ความคืบหน้ามันก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ผมให้ หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วกัน หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ประมาณนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ จะจะมาอัปเดตไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอในในรูปแบบคลิปวิดีโอหรืออรูปภาพแล้วก็โพสต์ต่างๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอู๋แอนฟิลด์ด้วย